ยังไม่เข็ด เจมส์ คาเมรอนบอกมีไอเดียสำหรับ Terminator 7 แล้ว HOT ISSUE รู้นี่ยัง สำหรับเจมส์ คาเมรอนนะครับการให้สัมภาษณ์ณช่วงเวลานี้เนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่ไม่กี่คำถามไม่กี่ประเด็นครับไม่ว่าจะเป็น Avatar ไปถึงไหนแล้วแจ็คมีโอกาสจะรอดไหมในไททานิกอลิตามีโอกาสไปต่อหรือเปล่าแล้วก็พอมีโอกาสแค่ไหนที่เราจะได้เห็น Terminator หรือว่าคนเหล็กภาคที่ 7เจมส์ คาเมรอนเองนะครับเป็นคนเขียนบทต้นฉบับ Terminator นะครับแล้วแกก็เคยให้สัมภาษณ์บ่อยๆครับว่าแกเขียนมาจากความฝันของตัวเองที่โดนหุ่นเหล็กที่เหลือแต่ท่อนบนตามไล่ล่าครับจากหนังภาคแรกที่เป็นหนังทุนต่ำไอเดียกระฉูดนะครับ Terminator 2 Judgment Day กลายเป็นหนังแอคชั่นทุนสูงถึงขั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลครับแต่สุดท้ายหนังภาคที่ 3 4 5 เจมส์ คาเมรอนก็กลับไม่มีบทบาทอะไรเลยในหนังชุดคนเหล็กครับจนมามีส่วนร่วมในการคิดเนื้อเรื่องใหม่ในหนังภาคที่ 6 แต่กลับกลายเป็นว่า Terminator Dark Fate Terminator ภาคที่ 6 กลายเป็นหนังที่ล้มเหลวที่สุดครับพูดได้ว่าขาดทุนทุกฝ่ายก็เลยคิดว่าน่าจะถึงวาระที่เราจะปิดฉากหนังเรื่อง Terminator แล้วครับ จนล่าสุดมีคนยิงคำถามนี้ไปที่เจมส์ คาเมรอนอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็น Terminator 7 หรือไม่ ตัวเจมส์ คาเมรอนไม่ได้บอกว่าหนังควรจะมีภาคต่อ หรือมีโอกาสไปต่อขนาดไหนนะครับแต่บอกว่าถ้าจะให้ทำจริงๆ เขาก็มีไอเดียอยู่เจมส์ คาเมรอนบอกว่าถ้ามีภาคต่อ Terminator 7 เนี่ยเราควรจะฉีกไปเล่าเรื่องราวของ AI ที่กลายเป็นต้นเหตุของหุ่นยนต์ล้างโลกว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร คิดอะไรพัฒนามายังไง ดีกว่าจะกลับไปเล่าเรื่องราวบ้าคลั่งของหุ่นยนต์ไล่ฆ่าคนอีก โดยนอกจากหนังภาคต่อแล้วนะครับเจมส์ คาเมรอนยังพูดถึงความล้มเหลวของหนังภาคที่ 6 ว่ามาจากตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งครับตามแผนเดิมเนี่ยผู้กำกับทิมมิลเลอร์จะสร้างหนังภาคที่ 6 โดยไม่มีอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ครับแต่เจมส์ คาเมรอนนี่แหละครับที่เป็นคนบอกว่าไปหาทางใส่อาร์โนให้เรื่องนี้ให้ได้เถอะซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยครับว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนื้อหาอะไรเลยนะเพราะมันเกี่ยวกับว่าแกสนิทกับอาร์โนมานานแท้ๆครับขณะที่เรื่องลินดาแฮมิลตันกลับมารับบทซาร่าคอนเนอร์ก็เจมส์ คาเมรอนนี่แหละครับที่อาสาไปชวนส่งอีเมลไปหาหลายต่อหลายรอบจนสุดท้ายลินดาแฮมิลตันตกปากรับคำครับเจมส์ คาเมรอนเล่าว่าเพราะแบบนี้นี่แหละครับที่ทำให้ Terminator Dark Fate กลายเป็นหนังแอคชั่นที่มีทุนสร้างสูงที่สุดแล้วก็มีนักแสดงนำอายุเกิน 60 ถึง 2 คนครับซึ่งมันก็ยากจริงๆที่จะทำให้วัยรุ่นสนใจหนังที่มีหน้าหนังแบบนี้ครับสุดท้าย Terminator Dark Fate ก็เจ๊งไปตามระเบียบแถมตัวเจมส์ คาเมรอนยังเป็นคนไปประกาศเองด้วยแหละครับว่าหนังภาคนี้เนี่ยจะมีเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองกลับมารับบทจอห์นคอนเนอร์อันนี้เนี่ยทำให้ผู้กำกับทิมมิลเลอร์เคืองไม่น้อยนะครับเพราะเขารู้ว่าเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองมีส่วนร่วมน้อยมากๆส่วนร่างกายของจอห์นคอนเนอร์ในเรื่องก็ใช้นักแสดงคนอื่นใบหน้าของจอห์นคอนเนอร์ก็ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองก็แค่มาอัดเสียงมาลงเสียงแต่ไม่ได้ใช้งานสุดท้ายที่ใช้จริงๆก็คือการบันทึกการเคลื่อนไหวของใบหน้าของเอ็ดเวิร์ด เฟอร์ลองเท่านั้นครับซึ่งไอเดียของการฆ่าจอห์นคอนเนอร์ในเรื่องนะครับความจริงแล้วก็เป็นไอเดียของเจมส์ คาเมรอนครับที่มองว่า การฆ่าตัวละครสำคัญตัวนี้ไปอาจจะทำให้คนดูเทใจไปให้กับตัวละครใหม่ได้ง่ายกว่าครับ แล้วจริงๆ สุดท้ายสรุป Terminator ภาคที่ 7 ยังจะมีอยู่หรือเปล่า เอาจริงๆ น่าจะตอบได้ว่ามีแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจ 100%ครับ เพราะบริษัท Skydance ที่ซื้อ Terminator ไปเนี่ยใช้เงินไม่น้อยนะครับ ยังไงชื่อแบรนด์ Terminator ก็ยังเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าครับ แล้วบริษัทก็คงจะไม่ปล่อยให้มันเฉาตายไปเฉยๆ แน่ๆครับ แต่ถ้าจะทำคนเหล็กหรือว่า Terminator ภาคใหม่ออกมาจริงๆ แล้วก็ความเห็นหนึ่งที่ผมว่าแฟนๆ Terminator เห็นพ้องต้องกันทั่วโลกก็คือ move on ไปสู่ประเด็นอื่นบ้างเถอะ Terminator มันน่าจะสดใหม่ขึ้น แล้วก็น่าสนใจขึ้นกว่าเดิมได้ครับ และนี่แหละครับ HOT ISSUE รู้นี่ยังกับเรื่องราวประเด็นที่เกี่ยวกับคนเหล็ก 2029 หรือว่า Terminator ครับ คราวหน้าผมจีนวิลเฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในประเด็นร้อนประเด็นหน้ากับ HOT ISSUE รู้นี่ยังวันนี้ผมจีนวิลเฟเดอร์ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.